รุพันธ์ค่ะ พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 18:30 น.เป็นต้นไปค่ะ
ครับกับเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยคุณผู้ชมครับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นยังคงเป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับถามว่าทำไมถึงน่าสนใจตลอดตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับปรากฏว่า
ค่ะ
ยูเครนนั้นเนี่ยเริ่มที่จะเปิดปฏิบัติการตอบโต้รัสเซีย
โดยที่มีการเริ่มยึดหมู่บ้านคืนกลับมาได้แล้ว
ใช่ครับคือสถานการณ์ความขัดแย้งเนี่ยคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เนี่ยยูเครนนั้นก็เหมือนกับ หยุดสะสมกำลังเนี่ยอยู่สักระยะหนึ่งแล้วก็บอกว่าตัวเองนั้นพร้อมที่จะทำการตอบโต้ทางด้าน รัสเซียเนี่ยครับในช่วงฤดูใบไม้ผลิ
รัสเซีย ค่ะ
หลายคนก็รอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะเริ่มนะครับทำไมถึงจะสิ้นฤดูใบไม้ผลิแล้วเนี่ยยูเครนจะไม่เริ่มจนกระทั่งตั้งแต่เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมครับก็มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านกองทัพยูเครน
ค่ะ
ในการรุกตอบโต้เนี่ยครับทางด้านรัสเซียเนี่ยในหลายพื้นที่ไล่เรียงมาตั้งแต่ช่วงโดเนสมาลงมาซาปอริเซียแล้วก็ลงมาในส่วนของเคอร์ซอนนั้นเนี่ยครับไม่ได้มีการตอบโต้เนี่ยมากมายนักเหตุเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่เป็นรอยต่อระหว่างซาปอริเซียกับเคอร์ซอนเนี่ยมันเป็นเขื่อนคาคอฟกา
ค่ะ
นะครับแล้วก็เขื่อนเนี่ยถูกทำลายพอเขื่อนถูกทำลายปุ๊บเนี่ยน้ำมันเข้าท่วมในเมืองเคอร์ซอนดังนั้นเนี่ยในเมืองเคอร์ซอนเนี่ยโอกาสในการที่ยูเครนเนี่ยจะเข้าไปโจมตีเนี่ยลำบากนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงระหว่างที่น้ำกำลังท่วมแต่เราเห็นเนี่ยคุณผู้ชมครับว่า ในเมืองของโดเนสแล้วก็ในส่วนของซาปอริเซียนั้นเนี่ยพบว่ายูเครนนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในการตอบโต้รัสเซียเนี่ยอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
วิธีการของเขาเนี่ยคุณผู้ชมครับก็คือการใช้กำลังพื้นราบนะครับตะลุยไปข้างหน้า ในขณะที่ฝักรัสเซียนั้นเนี่ยก็คือดำเนินการเนี่ยในการมีวางแนวตั้งรับ
ค่ะ
การตะลุยของยูเครนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็คือใช้รถถังใช้รถหุ้มเกราะที่พวกเขาเนี่ยได้รับมาจากตะวันตกนะฮะรถถังก็จะเป็นรถถังเนี่ยแลมเพิร์ดทูได้จากทางด้านในส่วนของโปแลนด์ได้จากในส่วนของเยอรมนี
เยอรมนี
นะครับแล้วก็ตะลุยไปข้างหน้าในขณะที่รถหุ้มเกราะนั้นเนี่ยก็จะเป็นรถหุ้มเกราะแบสลีย์ซึ่งก็ได้จากสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็บอกว่าฟากฝั่งยูเครนนั้นเนี่ยก็ใช้อาวุธหนักอย่าง Storm Shadow ซึ่งเป็นขีปนาวุธเนี่ยพิสัยไกลที่พวกเขาเนี่ยได้รับเนี่ยจากทางด้านฟากฝั่งของอังกฤษในการที่จะตะลุยไปข้างหน้าแต่ภาพที่มันถูก นำเสนอกลับกันออกมาเนี่ยครับพบว่าเมื่อยูเครนตะลุยไปข้างหน้าเนี่ยคุณผู้ชมครับก็ไปเจอกับแนวตั้งรับของกองทัพรัสเซีย
ค่ะ
นะครับแนวตั้งรับของกองทัพรัสเซียนั้นเนี่ย ผมเนี่ยเล่าหลายรอบนะน้องป๊อปปี้คุณผู้ชม ว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยในช่วงเวลาหลายเดือนตั้งแต่สิ้นฤดูหนาวมาจนถึงตอนนี้ อย่างน้อยเวลาเนี่ย2 เดือนกว่าๆเนี่ย
อืม
สิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับว่ารัสเซียเนี่ยไม่ได้ส่งทหารเนี่ยตะลุยไปข้างหน้า
ค่ะ
รัสเซียนั้นเนี่ยปฏิบัติการเนี่ยก็คือใช้วิธีการโจมตีทางอากาศ
อืม
ใช้ขีปนาวุธโจมตีใช้โดรนใช้ขีปนาวุธโจมตีเข้าไปโจมตีเข้าไปแต่ไม่ได้มีการส่งกองทัพเนี่ยตะลุยไปข้างหน้า
ค่ะ
ผิดจากก่อนหน้านั้นนะก่อนหน้านั้นเนี่ยรัสเซียจะส่งทหารราบ
รุกคืบเข้ามา
รุกคืบเข้ามาการรุกคืบนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเฉพาะในพื้นที่เมืองบักมุดที่ใช้กองกำลังของวากเนอร์และสุดท้ายก็ยึดได้นะครับแต่ในพื้นที่อื่นๆนั้นรัสเซียนิ่งเฉยมาตลอด
ค่ะ
ตะวันตกเนี่ยไปวิเคราะห์เอาไว้ว่าที่รัสเซียนิ่งเฉยเนี่ยเพราะรัสเซียเนี่ยสูญเสีย
อืม
สรรพกำลังมีกำลังไม่มากพอในการที่จะรุกคืบแต่ผมเนี่ยคุณผู้ชม บอกคุณผู้ชมมาโดยตลอดว่ารัสเซียเนี่ยจะไม่ยึดยูเครนทั้งประเทศ
ค่ะ
แล้วรัสเซียเนี่ยจะยึดยูเครนเนี่ยเฉพาะนะครับในส่วนของฝั่งตะวันออกของแม่น้ำดานิโปร
อืม
เราบอกแบบนี้มาโดยตลอดนะ
ใช่ค่ะ
ว่าไอเนี่ยจะเป็นแนวกันชนใหม่ของรัสเซียหรือเป็นพรมแดนธรรมชาติและวันนี้เนี่ยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ชัดเจนมากยืนยันว่ารัสเซียกำลังวางยุทธศาสตร์และ2 เดือนที่ผ่านมานั้นยุทธศาสตร์ตรงนี้ รัสเซียไปทำอะไรเอาทหารเนี่ย ไปขุด
เป็นร่อง
เป็นร่องฮะ
ค่ะ
ไปขุดเป็นร่องเขาคือร่องนี้ไม่ใช่ไปขุดร่องน้ำธรรมดา
ค่ะ
แต่เขารู้อยู่แล้วว่าตะวันตกเนี่ยจะมอบให้กับรัสเซียกับยูเครนเนี่ยก็คือรถหุ้มเกราะ
อืม
กับรถถังรถหุ้มเกราะกับรถถังเวลามันตะลุยไปในสมรภูมิรบเนี่ยคุณผู้ชม มันก็จะไปเจอกับร่อง
ค่ะ
พอเจอร่องปุ๊บ
ติด
มันไปต่อไม่ได้มันติดฮะ มันติดปุ๊บเนี่ยแล้วหลังจากนั้นรัสเซียทำอะไร ก็ยิงถล่มฮะ
ค่ะ
ยิงถล่มดังนั้นเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเราจึงเห็นภาพเนี่ยอนุสาวรีย์ของรถถัง
เพียบเลย
ถูกต้องกลายเป็นเศษเหล็กหมดเลยฮะ
ค่ะ
ปูตินบอกว่ามันคือถ้วยรางวัล
อืม
มันคือถ้วยรางวัลสำหรับทหารในการต่อสู้เพราะว่ามีรถหุ้มเกราะรถถังของตะวันตกที่ยูเครนบุกตะลุยไปข้างหน้าแล้วถูกกองเป็นพเนินรวมเอาไว้ถูกยิงทำลาย
อย่าง Leopard 2ที่บอกว่าให้มา10กว่าคันก็เหลืออยู่คัน2คันเอง
ตอนนี้เนี่ยคือเยอรมันบอกให้มา
ค่ะ
18นะครับจำนวนจากส่วนอื่นๆเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าจำนวนเท่าไหร่แต่เยอรมันให้มา18ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเขาบอกแลมเพิร์ดเนี่ยถูกทำลายไปแล้วเนี่ย16คัน
อา
ดังนั้นถ้าเอาตามจำนวนตัวเลขที่เรามีในมือเนี่ยคือแลมเพิร์ดมันหมดแล้ว
ค่ะ
มันเหลืออยู่แค่2คันนะฮะทำอะไรได้รถหุ้มเกราะล่าสุดที่ปูตินออกมาบอกเนี่ยนะครับโดนไป360คัน
อืม
นะฮะ รถหุ้มเกราะ360รถถังเนี่ยทั้งแลมเพิร์ด2แลมเพิร์ด1แล้วก็รถถังรุ่นอื่นๆเนี่ยนะครับของยูเครนเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโดนไปอีก160คัน
ค่ะ
2อย่างรวมกันเนี่ยคุณผู้ชม 520 คันนะ520 คันปูตินบอกกับนักข่าวสายทหารเนี่ยบอกว่าวันนี้เนี่ย ยุทโธปกรณ์ที่ยูเครนพยายามสั่งสมมาตั้งแต่ช่วงฤดูหนาวจนมาถึงตอนนี้มันโดนไปแล้วประมาณ 25-30% คือโดนทำลายไปแล้วถามว่ายังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ไม่รวมกับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยครับมีการออกมาพูดถึงจำนวนทหารของ
ค่ะ
ยูเครนเนี่ยว่าเสียชีวิตไปเนี่ยประมาณ 4,000 กว่านาย ในช่วงสัปดาห์เดียวนะ
ค่ะ
4,000 กว่านายเฉพาะในสมรภูมิที่โดเนตเนี่ยคุณผู้ชมครับที่ลูฮานเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเขาบอก350 คน ตะลุยไปข้างหน้าแล้วเจอกับระเบิดนะครับตายเกลื่อนเลยนะฮะนั่นคือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเราจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ย สิ่งที่ปูตินกำลังทำนั้นเนี่ยคือการปรับแนวในการสู้รบครั้งนี้
ปรับยุทธศาสตร์ปรับกลยุทธ์ใหม่หมดเลย
ถูกต้องซึ่งการปรับกลยุทธ์นั้นเนี่ยครับมันมีปรับตั้งแต่เรื่องของหนึ่งการใช้อาวุธในการสู้รบเราจะเห็นว่าในการสู้รบครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับสิ่งที่ทางด้านรัสเซียกับยูเครนใช้เนี่ยทั้งสองฝั่งใช้เนี่ยมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยคือ1ใช้ขีปนาวุธ2เนี่ยใช้โดรนซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะอธิบายให้คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าโดรนนั้นมีส่วนสำคัญในการทำให้สมรภูมิรบเนี่ย
ค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงไป
เพราะถือว่าโดรนเนี่ยเข้ามากลายเป็นตัวแปรหนึ่งเป็นตัวแปรหลักเลยที่จะเปลี่ยนเกมของยุทธศาสตร์ในครั้งนี้เพราะว่าอย่างแรกโดรนเนี่ยราคาถูก
ครับ
ทั้งที่บอกว่าถ้าเกิดใช้ขีปนาวุธนะคะขีปนาวุธลูกหนึ่งเนี่ยตีเป็นประมาณ30กว่าล้านบาทแต่ถ้าเกิดเป็นโดรนอ่ะโดรนตัวหนึ่งประมาณ
ถูกต้อง
700,000 บาท
นั่นคือโดรนที่มีประสิทธิภาพนะประมาณ
ใช่
700,000 บาทดังนั้นเนี่ยครับวันนี้เราก็จะเห็นว่าตะวันตกเองสหรัฐอเมริกาเองกำลังบอกเนี่ยนะครับกับโลกว่าเอ๊ะผู้ที่มีส่วนร่วมในสงครามครั้งนี้เนี่ยนั่นก็คือทางด้านอิหร่าน
ค่ะ
อิหร่านกำลังช่วยเหลือรัสเซียในการสู้รบโดยการส่งโดรนให้แม้อิหร่านนั้นเนี่ยปฏิเสธก็ตามเนี่ยแต่ปรากฏว่าฝากฝั่งสหรัฐอเมริกาฝั่งตะวันตกนั้นก็ยังคงกล่าวหาแล้วก็ฝั่งยูเครนนั้นก็บอกเฮ้ยมันมีหลักฐานนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะโดรนจากอิหร่านที่เรียกกันว่าโดรนซาเฮดนั้นเนี่ยกลายเป็น อุปกรณ์สำคัญหรือว่ายุทโธปกรณ์สำคัญในการสู้รบครั้งนี้
ซึ่งสหรัฐก็พยายามที่จะบอกว่านอกจากที่อิหร่านเนี่ยส่งโดรนมาให้แล้วทางอิหร่านเองเนี่ยยังมีการส่งวัสดุต่างๆในการที่จะให้ไปช่วยรัสเซียในการสร้างโรงงานผลิตโดรนด้วยแต่เดี๋ยวทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันนะคะว่าโดรนซาเฮดที่มีการใช้กันเนี่ยมีสมรรถนะยังไงที่จะมาเป็นตัวแปรหลักในการที่จะเปลี่ยนกลยุทธ์หรือว่ายุทธศาสตร์หลักในครั้งนี้นอกจากนี้เนี่ยจะพูดถึงเส้นทางลำเลียงโดรนด้วยนะคะว่ามีการวางแนวกันไว้อย่างไรเดี๋ยวคุณสถาพรจะเล่าให้ฟังค่ะ
คุณผู้ชมครับจากกรณีเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2566 ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นเนี่ยได้มีการพูดคุยกับนักข่าวสายทหารและก็บล็อกเกอร์สายทหารชาวรัสเซียเนี่ยครับซึ่งในเวทีการพูดคุยตรงนั้นน่ะมันมีเรื่องประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยสองประเด็นด้วยกันประเด็นแรกนั้นเนี่ยครับกรณีที่นักข่าวถามประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินว่าจะมีการปรับเนี่ยครับยุทธศาสตร์ในการสู้รบครั้งนี้อย่างไรจะมีการเกณฑ์ทหารเพิ่มอีกหรือไม่ซึ่งปูตินบอกว่าหนึ่งเนี่ยนะครับจะไม่มีการเกณฑ์ทหารเพิ่มแล้วเกณฑ์มาแล้ว 300,000 นายก็แค่นี้เพียงพอมีคนคาดการณ์ว่ารัสเซียนั้นจะต้องใช้ทหารเนี่ย 1-2 ล้านนายปูตินบอกไม่ต้องวันนี้เนี่ยเราปรับยุทธศาสตร์ในการสู้รบการปรับยุทธศาสตร์ในการสู้รบเรื่องนี้แหละจึงเป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวเราจะได้มาอธิบายกันว่าปูตินนั้นจะปรับยุทธศาสตร์ในการสู้รบในสมรภูมิรบครั้งนี้อย่างไรสองเนี่ยครับสิ่งที่ปูตินนั้นพูดเนี่ยก็บอกว่าเรื่องของสถานการณ์ครั้งนี้เนี่ยรัสเซียนั้นเนี่ยครับมีความสูญเสียและก็มีสิ่งหนึ่งสิ่งที่บอกรัสเซียนั้นมีน้อยนั่นก็คือเรื่องโดรนเพราะโดรนนั้นเป็นส่วนสำคัญในการใช้สู้รบในครั้งนี้คุณผู้ชมโดรนที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็บอกว่ารัสเซียนั้นเนี่ยได้โดรนจากทางด้านอิหร่านคือโดรนซาเฮสเนี่ยนะครับเข้ามาใช้ปฏิบัติการในการตอบโต้ยูเครนอยู่บ่อยครั้งฝั่งยูเครนเองก็มีการใช้โดรนเหมือนกันเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยค่อยๆไล่เรียงตั้งแต่การปรับยุทธศาสตร์การสู้รบไปจนถึงโดรนที่ใช้ในสมรภูมิรบว่ามันมีทั้งหมดเนี่ยกี่ชนิดและใครเป็นผู้ใช้บ้างเราเริ่มกันที่เรื่องของยุทธศาสตร์การสู้รบครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับที่บอกว่ารัสเซียนั้นปรับยุทธศาสตร์การสู้รบ ซึ่งผมเองเนี่ยเล่าให้คุณผู้ชมฟังมาโดยตลอดนะครับในรายการผ่าประเด็นโลกสุดสัปดาห์และรายการผ่าประเด็นโลกในช่วงเวลาปกติว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับรัสเซียเนี่ยจะใช้แนวสู้รบเนี่ยครับคุณผู้ชมใช้แม่น้ำดานิโปรครับนี่คือแนวแม่น้ำดานิโปรที่เราเห็นมาออกทะเลดำนะครับสำหรับแม่น้ำสายนี้และก็นี่ในส่วนของมาริอูโปนะครับเมลิโทโปนะครับมาริอูโปแล้วก็ในส่วนของเคอร์ซอนที่อยู่ตรงนี้ฝั่งนี้ก็คือไครเมียเราจะเห็นว่าพื้นที่เหล่านี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ฝั่งรัสเซียเนี่ยยึดครองเอาไว้แล้วคือฝั่งตะวันออกของแม่น้ำรัสเซียยึดครองเอาไว้ทั้งหมดดังนั้นวันนี้เนี่ยครับสิ่งที่รัสเซียทำก็คือแนวตั้งรับริมฝั่งแม่น้ำแบบนี้ครับเป็นแนวตั้งรับ ในการที่จะตั้งรับเนี่ยนะครับกองทัพยูเครนที่จะตอบโต้นะครับ ส่วนสำคัญก็คือเรื่องของเขื่อนนะครับเขื่อนที่แตกเนี่ยครับจะอยู่แนวประมาณนี้คุณผู้ชม แนวเขื่อนคือในแม่น้ำดานิโปรเนี่ย จะมีเขื่อนอยู่ทั้งหมดเนี่ย6เขื่อนด้วยกัน6เขื่อนเนี่ยเขื่อนคาคอฟกาเนี่ยนะครับจะเป็นเขื่อนสุดท้ายนะครับนี่ฮะคุณผู้ชม เขื่อนคาคอฟกาเนี่ยจะเป็นเขื่อนสุดท้าย ที่จะปล่อยน้ำผ่านออกสู่ทะเลดำดังนั้นคาคอฟกาเนี่ย เป็นเขื่อนเดียวที่ทางด้านกองทัพรัสเซียยึดครองที่เหลืออีก5เขื่อนเนี่ยมันจะอยู่ตลอดแนวลำน้ำเนี่ยนะครับฝั่งยูเครนนั้นยึดครองก่อนหน้านี้ฝั่งยูเครนยึดครองแต่หลังที่เขื่อนคาคอฟกาแตกนั้นมีรายงานข่าวว่าในส่วนอีก5เขื่อนนั้นเนี่ย4เขื่อนรัสเซียเข้าไปยึดครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้กองทัพยูเครนนั้นทำลายเขื่อนเพราะการทำลายเขื่อนครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันเกิดอะไร มันเกิดว่าน้ำเนี่ยมันจะทะลักเนี่ยครับไปฝั่งตะวันออกเพราะฝั่งตะวันออกนั้นเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ ฝั่งตะวันออกที่เป็นเคอร์ซอนเป็นเมลิโทโปมาริอูโปนั้นเนี่ยครับมันจะเป็นฝั่งที่ติดกับในส่วนของทะเลดำดังนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะไหลจากที่สูงสู่ที่ต่ำพื้นที่ต่ำเป็นพื้นที่ฝั่งรัสเซียนั้นยึดครองเอาไว้ก็เลยเกิดน้ำท่วมนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็เมื่อรัสเซียอพยพคนไปอยู่ศูนย์อพยพนั้นเนี่ยปรากฏว่าทางด้านในส่วนของยูเครนนั้นไปถล่มศูนย์อพยพทำให้ประชาชนที่อยู่ในศูนย์นั้นเนี่ยต้องหนีตายกันจ้าละวันนั่นคือแนวสิ่งที่รัสเซียนั้นกำลังปรับยังไงตลอดในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับรัสเซียนั้นเนี่ยได้มาขุดแนว นะครับขุดแนวป้องกันเอาไว้ตามริมแม่น้ำแบบนี้ครับ เพื่อที่จะรอว่าเมื่อยูเครนนั้นเนี่ย ข้ามแม่น้ำมาพวกเขาก็จะถูกตอบโต้ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมายูเครนเกิดความสูญเสียเมื่อตะลุยไปข้างหน้าแล้วไปเจอแนวที่ทางด้านฝั่งรัสเซียนั้นเนี่ยขุดดักเอาไว้แล้วก็โดนยิงซ้ำโดนถล่มนะครับก็เลยเกิดความสูญเสียทีนี้เนี่ยครับนั่นคือการปรับยุทธศาสตร์รัสเซียเนี่ยจะใช้เนี่ยครับพื้นที่ที่ตัวเองยึดเอาไว้ตั้งแต่แรกและพื้นที่เหล่านั้นจะเป็นชาวสลาฟเนี่ยครับอาศัยอยู่ส่วนใหญ่ชาวสลาฟคือใครชาวสลาฟคือชาวรัสเซียคนรัสเซียเดิมตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตซึ่งเขาก็จะอยู่ในพื้นที่เนี่ยครับตั้งแต่ไครเมียเคอร์ซอนนะครับซาปอริเซียขึ้นไปดอนบาสดอนบาสเนี่ยก็คือเป็นโดเนสกับเป็นลูฮานนี่ลูฮานนี่โดเนสนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะไม่รุกต่อไปมากกว่านี้ถ้ารุกต่อมีเพียงเมืองเดียวนะครับที่ผมบอกว่าถ้ารัสเซียรุกต่อคือจะรุกไปที่นี่ไปที่โอเดสซาแต่วันนี้ยังไม่ได้รุกต่อไปที่โอเดสซาแต่ใช้สรรพกำลังทั้งหมดเนี่ยป้องกันอยู่แนวนี้ทั้งหมดนะครับนั่นคือยุทธศาสตร์ที่บอกว่า ทางด้านปูตินนั้นกำลังปรับยุทธศาสตร์การสู้รบคือจะไม่ตะลุยไปข้างหน้าไปเมืองอื่นๆต่อแล้วนะครับจะอยู่ในพื้นที่เหล่านี้แล้วก็จะใช้เนี่ยครับแนวแม่น้ำที่คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่เนี่ยในภาพแรกเนี่ยเป็นเส้นแบ่งเขต ใหม่ของทางด้านพื้นที่รัสเซียดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่รัสเซียกำลังทำคือคุณเข้ามาเราก็สู้ในการที่จะป้องกันพื้นที่เหล่านี้และกำลังเปิดทางเนี่ยครับให้ทางด้านยูเครนนั้นเนี่ยขอเจรจาถ้าเจรจานั่นหมายความว่ารัสเซียเนี่ยก็จะต้องยื่นเงื่อนไขว่าคุณจะต้องยอมรับพื้นที่ใหม่เหล่านี้ของรัสเซียนะครับทีนี้เนี่ยการสู้รบเนี่ยคุณผู้ชมครับมันมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ ฝั่งสหรัฐฝั่งตะวันตกและรวมถึงยูเครนนั้นเนี่ยบอกว่ารัสเซียเนี่ยใช้โดรนในการสู้รบครั้งนี้การใช้โดรนนั้นเนี่ยก็บอกว่าโดรนที่ใช้เนี่ยเป็นโดรนที่มีมาจากอิหร่านนะครับเมื่อมันเป็นโดรนมาจากอิหร่านเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าสถานการณ์สงครามที่ใช้โดรนอยู่เวลานี้เนี่ยเป็นการสู้รบกันอย่างไรคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูนะครับสถานการณ์ในหลายกรณีหลายเหตุการณ์ที่มีการใช้โดรนเข้าไปถล่มโจมตีพื้นที่ครับ คุณผู้ชมครับนี่คือ โดรนนะครับที่ใช้ล็อกเป้าแล้วก็ถล่มพื้นที่ต่างๆนะครับซึ่งรัสเซียนั้นเนี่ยก็บอกว่าเป็นการล็อกเป้าโจมตีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของทหาร เราก็จะเห็นเนี่ยครับ คลิปที่มีการเผยแพร่ออกมาแบบนี้เนี่ยอย่างต่อเนื่อง นี่เห็นไหมครับ แล้วก็เข้าไปโจมตี โดรนที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับทางด้านตะวันตกนั้นก็บอกว่าฟากฝั่งของรัสเซียนั้นได้รับการสนับสนุนจากทางด้านอิหร่านแม้ว่าอิหร่านนั้นออกมาปฏิเสธหลายรอบนะครับว่าพวกเขาไม่ได้มีการขายโดรนให้กับรัสเซียมีการส่งมอบโดรนให้จริงแต่ส่งมอบให้ตั้งแต่ก่อนเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนแต่หลังจากเกิดสถานการณ์นั้นเนี่ยนะครับฟากฝั่งอิหร่านบอกไม่เคยมีการดำเนินการส่งโดรนให้แต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยครับจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาออกมาบอกครับว่าวันนี้เนี่ยทางด้านอิหร่านกับรัสเซียนั้นเนี่ยมีความคืบหน้าด้านความสัมพันธ์เนี่ยถึงกับจะมีการจัดตั้งโรงงานโดรนขึ้นในพื้นที่ของรัสเซียและมีการลำเลียงโดรนชุดใหม่เนี่ยครับให้กับทางด้านรัสเซียเนี่ยครับผ่านพื้นที่ที่สำคัญนี่คุณผู้ชมครับนี่เป็นการออกมารายงานข่าวล่าสุดนะครับนี่เป็นกราฟิกที่มีการบอกว่าลำเลียงเส้นทางโดรนจากทางด้านอิหร่านนะครับนี่คือกรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่านเนี่ยครับลำเลียงเข้าสู่รัสเซีย นะครับลำเลียงเข้าสู่รัสเซีย แล้วก็ส่งโดรนเนี่ยนะครับข้ามทะเลอาชอฟเนี่ยเข้าไปโจมตียูเครนนี่คือพื้นที่นะครับเส้นทางที่จะมีการส่งโดรนเข้าไปนะครับผ่านทางรัสเซียเข้ามา นอกจากนั้นนะครับฟากฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นได้มีการนำเอาภาพถ่ายครับว่านอกจากส่งโดรนมาจากฟากฝั่งของอิหร่านแล้ววันนี้เนี่ยรัสเซียกับอิหร่านนั้นกำลังตั้งโรงงานโดรนร่วมกันครับนี่เป็นภาพถ่ายทางดาวเทียมที่มีการออกมาเผยแพร่ว่านี่เป็นพื้นที่ตั้งโรงงานของโดรนแห่งใหม่นะครับในการที่จะผลิตโดรนแล้วโรงงานแห่งนี้จะเดินสายผลิตได้เนี่ยในช่วงต้นปีหน้าแม้ว่าอิหร่านนั้นก็ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงแต่มันน่าสนใจนะครับว่าฝั่งของปูตินนั้นออกมาบอกนะครับว่าวันนี้รัสเซียนั้นกำลังขาดนะครับเรื่องของโดรนในการที่จะใช้งานปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องทีนี้นะครับเรื่องของโดรนนั้นเนี่ยมีการพูดถึงมาตั้งแต่แรกของสถานการณ์สงครามยูเครนก็ใช้ รัสเซียก็ใช้มันมีโดรนรุ่นไหนบ้างที่ถูกใช้งานในสมรภูมิรบนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับนี่ครับนี่โดรนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือโดรนซาเฮด136เป็นโดรนสัญชาติอิหร่านหลายคนบอกมันเรียกกันว่าโดรนแว้นโดรนทำไมถึงเรียกโดรนแว้นเขาบอกว่าโดรนรุ่นนี้เนี่ยของอิหร่านเนี่ยครับเป็นการใช้เครื่องยนต์ของ มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยมาพัฒนาครับ มาพัฒนาดังนั้นเนี่ยต้นทุนเนี่ยมันเลยถูกแต่เทคโนโลยีนั้นเนี่ยหรือว่าผลประสิทธิภาพนั้นเนี่ยมันใช้งานแล้วมีประสิทธิภาพเราจะเห็นนะครับโดรนนี้เป็นโดรนพิฆาตระยะบินไกลเนี่ยคุณผู้ชม 2,500 กิโลเมตรนะ 2,500 กิโลเมตรคือหมายความว่าบังคับในระยะทางไกลเนี่ยนะครับคุณไม่ต้องใช้ขีปนาวุธที่ลูกหนึ่งเนี่ย30 ล้าน 20 ล้านแต่โดรนเนี่ยราคาลำหนึ่งประมาณ 700,000 บาทเท่านั้นเองนะครับในการโจมตีเป้าหมายความเร็วสูงสุด 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับระยะห่างระหว่างปลายปีกเนี่ยคือความใหญ่ของโดรนเนี่ย 2.5 เมตร 2 เมตรครึ่งนะครับน้ำหนักเนี่ยครับที่สามารถบรรทุกหัวรบได้ 30-50 กิโลกรัมครับ ดังนั้นเนี่ยมันสามารถติดตั้งระเบิดไปได้เนี่ยนะเป็นระเบิดขนาดใหญ่ดังนั้นเลยโดรนรุ่นนี้ถูกใช้ล็อกเป้าเนี่ยครับอย่างต่อเนื่องในสมรภูมิรบครั้งนี้นี่คือเป็นโดรนที่ฟากฝั่งรัสเซียนั้นใช้ ไม่ใช่เฉพาะรัสเซียครับใช้โดรน ตัวยูเครนเองก็ใช้โดรนมาตั้งแต่ต้น ช่วงแรกๆของการใช้โดรนโจมตีนั้นเนี่ยคือทางด้านยูเครนใช้โดรนเข้าไปโจมตีถ้าจำกันได้เนี่ยฐานที่ตั้งของรัสเซียหลายครั้งครับไม่ว่าแนวที่ตั้งของกองทัพในพื้นที่ทะเลดำนะครับหรือว่าในส่วนของพื้นที่ต่างๆยูเครนใช้โดรนอะไรยูเครนใช้โดรนเบรักต้า TB2 ครับ เบรักต้านั้นเป็นโดรนสัญชาติของทูเคียนะครับเจ้าของบริษัทโดรนเบรักต้านั้นเนี่ยครับเป็นลูกเขยของประธานาธิบดีเรเซปเทยิปเฮอร์โดกัน โดรนเบรักต้านั้นเนี่ยครับ เพดานบินสูงสุด 7,600 เมตรระยะบินไกลสุดเนี่ย300 กิโลเมตร โดรนซาเฮดของอิหร่านนั้นบิน 2,500 กิโลเมตรอันนี้บินไกลสุดได้300 กิโลเมตรเท่านั้นความเร็วสูงสุดเนี่ย200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอาวุธระเบิดนำวิถีเนี่ยเป็นการนำวิถีด้วยเลเซอร์นะครับตัวนี้เนี่ยใหญ่นะโดรนตัวนี้ใหญ่ระยะปีกเนี่ยนะ12 เมตรถือว่าเป็นโดรนที่มีขนาดใหญ่พอสมควรแต่ว่าช่วงหลังนั้นเนี่ยครับโดรนตัวนี้ไม่ถูกใช้งานโดรนเบรักต้านั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยยูเครนใช้ไปสักระยะหนึ่งต้องเลิกใช้เพราะอะไรเพราะรัสเซียใช้วิธีการคือใช้ตาข่ายมาขึงอะ แล้วปรากฏว่าโดรนนั้นไปติดตาข่ายไม่สามารถทำงานได้ตามที่ต้องการนอกจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับ ยูเครนเองยังใช้โดรนอีกรุ่นหนึ่งมาใช้นะครับนี่ครับ DJI Mavic C นะครับ อันนี้เนี่ยรัสเซียดัดยูเครนดัดแปลงครับคุณผู้ชมจริงๆโดรนรุ่นนี้เนี่ยเป็นโดรนที่ใช้เชิงพาณิชย์ เป็นโดรนที่ใช้เชิงพาณิชย์โดรนที่เราใช้ทั่วไปเนี่ยนะครับในการขนส่งทางการค้าโน่นนี่นั่น ยูเครนเอามาดัดแปลงเพื่อใช้ในการติดตั้งระเบิดและไปโจมตีเนี่ยพื้นที่ต่างๆของรัสเซียในช่วงหลังมาเนี่ยพื้นที่ของรัสเซียนั้นถูกโจมตีบ่อยๆก็จะใช้โดรนตัวนี้แหละครับ DJI Mavic 3 นะครับเพดานบินสูงสุดนั้น 6,000 เมตรบินไกลสูงสุดเนี่ย30 กิโลเมตรและความเร็วสูงสุด 68.4 กิโลเมตรแล้วก็ระยะห่างว่าระหว่างปลายปีกนั้นแค่ 28 เซนติเมตรเป็นโดรนขนาดเล็กมากครับดังนั้นเราจะเห็นว่าช่วงหลังมาเนี่ยยูเครนจะโจมตีพื้นที่สำคัญสำคัญของรัสเซียโดยการใช้โดรนขนาดเล็กและเป็นการปล่อยเนี่ยในพื้นที่ของรัสเซียเองก็คือใช้กองกำลังที่ลักลอบข้ามพรมแดนเข้าไปปล่อยแล้วก็เดินทางกลับออกมาหรืออีกกลุ่มหนึ่งนั้นคือเป็นกลุ่มที่พวกโปรรัสเซียนั่นเองนี่คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในสมรภูมิรบดังนั้นเนี่ยโลกในปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมการสู้รบกันเนี่ยมันใช้เรื่องของโดรนเนี่ยเป็นตัวตัดสินอนาคตที่ผ่านมานั้นรัสเซียเนี่ยใช้โดรนเนี่ยนะครับไปล่อตัวระบบป้องกันภัยทางอากาศด้วยนะครับคือการส่งโดรนเข้าไปแล้วให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศนั้นเนี่ยครับมองหาว่า มันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาก็ยิงพอยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยครับรัสเซียก็จะล็อกเป้ารู้แล้วว่าตำแหน่งของตัวระบบป้องกันภัยทางอากาศนั้นอยู่ตรงไหนก็เลยทำลายตัวแพทริออตไปได้เนี่ยอย่างน้อยๆ2ระบบแล้วนะครับทีนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ สำหรับโดรนเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ6ประเภทด้วยกันประเภทแรกนั้นคือใช้เป็นเป้าซ้อมยิงจากพื้นดินหรือเอาไว้บินลวงข้าศึก ตัวนี้เนี่ยรัสเซียใช้อยู่ประจำ2เนี่ยใช้ลาดตระเวนเพื่อหาข้อมูลสำหรับสงครามคือไปวิ่งลาดตระเวนแล้วบินกลับฐานนะครับ3ใช้สำหรับโจมตีสร้างความเสียหายในกรณีการบินมีความเสี่ยงสูงเราเห็นเมื่อสักครู่ที่คลิปที่ปล่อยไปรัสเซียก็ใช้วิธีการแบบนี้ 4 การใช้โดรนสำหรับโลจิสติกขนส่งสินค้าต่างๆอันนี้เนี่ยครับไอตัวที่3เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับตัวนั้นคือตัวที่ยูเครนเอามาประยุกต์ใช้และ สำหรับในการค้นคว้าวิจัยอันนี้ใช้ในเรื่องของภูมิศาสตร์เรื่องของภูมิอากาศนั่นก็ไม่เกี่ยวกับสงครามและสุดท้ายเนี่ยใช้เชิงพาณิชย์เชิงการเกษตรนะครับนี่คือโดรนที่มีใช้อยู่ในปัจจุบันนี้มีอยู่ทั้งหมด6ประเภทด้วยกันนะครับดังนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเราจะเห็นได้ว่าสถานการณ์สงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้สิ่งสำคัญเลยในการที่จะตัดสินเนี่ยนะครับนั่นก็คือโดรนจะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการทำสงครามในโลกยุคใหม่รวมถึงขีปนาวุธพิสัยไกลดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าสมรภูมิรบยุทธศาสตร์ของรัสเซียที่เปลี่ยนไปจึงเป็นเกมที่น่าติดตามอย่างยิ่งครับ
พระนครศรีอยุธยามีวัดมากกว่า 400 วัด ลายกนกยกสยามถ่ายทำที่อยุธยามาหลายต่อหลายครั้งแต่ครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิม
ด้านนั้นเป็นพระนเรศวรด้านนี้เป็นไตรภูมิ
มองข้างนอกก็
ไตรภูมิ
ไตรภูมิเฮ้ย
เพราะจะมีเจ้าหนูอายุเพียง6 ขวบพาไปรู้จักกับวัดในอยุธยา
แถบนี้เป็นอะไร
แถบนี้เป็นมารผจญ
เป็น
ฝั่งรูปภาพเหรอคะ
ผจญ
ครับ
ก็คือแพ้มาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งแพ้สุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีชีวิต ชนช้างแพ้นี่ฟังลุงอยู่ป่ะครับ
ให้เลือกอีกเบอร์หนึ่ง
อีกเบอร์หนึ่ง
เบอร์ไหนครับเบอร์ 4ครับ ปึ๊บ
ฉายาเจ้าหนูกูรูวัดอยุธยาที่ได้มายังมีอะไรมากกว่านั้น
1 2 ภาพเห็นไหม
อาทิตย์ที่ 18 มิถุนายนนี้เวลา 20:10 น.มาทำความรู้จักกับเจ้าหนูหมีภูไปพร้อมๆกัน
Around the World ขอเชิญไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติชิเรโตโกะเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งขั้วโลกเพลิดเพลินไปกับนิทรรศการเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้น้ำแข็งล่องเรือในอุทยานแห่งชาติชิเรโตโกะที่นี่เรามีโอกาสเห็นหมีสีน้ำตาลสัตว์หายากแห่งดินแดนซีกโลก
กลับมาที่ผ่าประเด็นโลกสุดสัปดาห์นะคะแน่นอนว่าคุณผู้ชมจะเห็นภาพแล้วนะคะว่าตอนนี้โดรนกลายเป็นอาวุธทรงอานุภาพในสมรภูมิรบของรัสเซียยูเครนแต่ที่แน่ๆเนี่ยนอกจากเรื่องของราคาเรื่องของศักยภาพแล้วจะเห็นได้ว่าตอนนี้รัสเซียได้เปรียบกว่าตรงที่ว่าโดรนเนี่ยพอด้วยความของศักยภาพของเขาที่ทำให้เรื่องของตัวตรวจจับเรดาร์อะไรต่างๆแล้วบอกว่าโดรนบินต่ำแล้วก็เรื่องของความเร็วอะไรต่างๆแล้วเนี่ยทำให้ยูเครนเองก็อาจจะทำให้สกัดโดรนได้ไม่ทั้งหมดนะคะแต่ทีเนี้ยก็กลายเป็นว่ายังมีอีกหนึ่งพันธมิตรที่ทางฝากฝั่งของตะวันตกก็มาจับตากันก็คือทางอิหร่าน
ใช่ครับ
ที่ก็จับตาถึงความสัมพันธ์นี้เรื่อยมาระหว่างรัสเซียกับอิหร่านเดี๋ยวจะมีเรื่องประเด็นเกี่ยวกับจีนอีกด้วยที่ว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้เริ่มจับตามาทางขั้วนี้กันมากขึ้น
คือจากสถานการณ์ความขัดแย้งตรงนี้ครับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันทำให้ วันนี้เนี่ยเราเห็นโลกเนี่ยมันถูกจับขั้วขึ้นมาเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
และขั้วหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือจีนรัสเซียรวมถึงอิหร่านจากสถานการณ์ตรงนี้แหละเราจะนำพาคุณผู้ชมเนี่ยในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมเนี่ยต้องห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดนั่นก็คือเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูความสัมพันธ์ระหว่าง3ชาตินี้ว่าวันนี้เนี่ยเขากำลังผนึกกำลังในการที่จะต่อต้านตะวันตกอย่างไรนะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเวลาของรายการผ่าประเด็นโลกสุดสัปดาห์หมดลงแล้วเราสองคนลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ